ไงครับทริปนี้
อ๋อก็โอเคนะรู้สึกว่า มันเป็นอะไรที่มันน่าตื่นเต้นมากเป็นอะไรที่ มีความแตกต่างจากประเทศไทยที่เราเคยสัมผัสแบบเป็นกิจวัตร อย่างชาวเขาที่มาค้าขายที่ตลาดแห่งนี้ มันหลายเผ่าพันธุ์ และสินค้าก็จะมาเป็นในลักษณะที่ว่าเป็นการแลกเปลี่ยน คือคนนึงเอาพริกมา ขายเพื่อจะซื้อหอมกระเทียมกลับไปบางคนก็เอาหอมกระเทียมมาขายเพื่อจะซื้อพริกกลับไปเป็นการแลกเปลี่ยนมากกว่าการซื้อขายที่ตลาดแห่งนี้
อ่า
และสินค้าส่วนใหญ่เนี่ย ก็จะเป็นสินค้าพื้นเมืองจริงๆโดยเฉพาะปลาหรือเนื้อสัตว์เนี่ยดูแล้วเนี่ยจะหาดูในกิจวัตรประจำวันของคนไทยนี่ยากมาก ถ้าเผื่อมีโอกาสคิดว่าที่แห่งนี้ก็เป็นอีกแห่งหนึ่งที่
ที่ไหนเนี่ย
น่าสนใจ
ที่ไหน
ที่ Inle
อ่า
ทะเลสาบ Inle ประเทศพม่า
อินเต่ง
ฮะ
ตอนนี้ก็เขตอินหมู่บ้านอินเต่ง
หมู่บ้านอิงเต่งครับแต่ว่าต้องมาทางทะเลสาบ Inle ครับ